สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนพื้นฐาน PLC Mitsubishi นะครับ ก็จะเป็นการเขียนโปรแกรมเบื้องต้น การต่อสวิตช์และก็หลอดไฟครับ ตัว PLC Mitsubishi ที่เราใช้จะเป็นรุ่น fx2n-23mt นะครับ
ตัวนี้เราจะทำการกด ปุ่มตัวหนึ่งเปิดปุ่มตัวหนึ่งปิดนะครับ ก็ตัวสวิตช์นะครับ มันจะมีตัว NO กับ NC นะครับ NC คือ normal close NO คือ normal open นะครับ แล้วก็ C เราจะต่อที่ normal open กับ C ก็คือปกติเนี่ยจะไม่เชื่อมต่อนะครับ โอเค ต่อเส้นไหนก็ได้นะครับ มาที่ตัวบอร์ดนี้ เส้นหนึ่งเนี่ยจะต่อเข้ากับช่องพิน 14 นะครับ อีกเส้นหนึ่งคือต่อกับ common นะครับ อีกเส้นหนึ่งก็คือต่อกับพิน 12 แล้วก็ต่อกับ common เหมือนกัน โอเค
วิธีการต่อเราก็จะมาดู wiring diagram ตรงนี้กันเลยนะครับ
สายจะเป็นสายแปลงตัวนี้นะครับ โอเค ก็เสียบสายแปลงเข้าไป แล้วก็ตัวนี้ก็เสียบเข้าพอร์ต USB
จากนั้นเนี่ยให้เราโยกสวิตช์ไปที่ stop ก่อนนะครับ เราจะกดเลือกที่ new นะครับ จากนั้นมันจะให้เลือกบอร์ด เราจะเลือกซีรีส์เป็น fx แล้วก็เลือกเป็น fx2n ครับ เป็นบอร์ดที่ตรงกับที่เรากำลังจะใช้กันอยู่นี่เอง จากนั้นก็กดโอเคไปได้เลยครับ
หลังจากนั้นเนี่ยกด F5 ก็ได้นะครับ ก็กดไป อันนี้ผมจะเลือกเป็น X14 แล้วก็จะใช้ F5 อีกรอบหนึ่ง อันนี้เลือกเป็นปกติปิด เป็น X12 ก็คือถ้ามีสัญญาณมาที่ตรงนี้ ตรงนี้มันจะเปิดนะครับ แล้วก็ F7 เลือกเป็น Y0 ตัวนี้ก็ F5 Y0 F9 โอเค กด Compile ครับ เลือก Build หรือกด F4 ก็ได้ โอเค
Connection Serial เลือก RS 232 แล้วก็เลือก COM port ของเราว่าเท่าไหร่ ก็ให้พิมพ์ที่ พิมพ์ว่า device นะครับ manager ถ้าขึ้นแล้วก็โอเคก็คลิกได้เลยตรงนี้คลิกไป ก็คลิกเลื่อนลงมาแล้วก็หา อันนี้ก็คือ COM 6ครับที่เราเสียบไว้ ก็มาเลือกตรงนี้เป็น COM 6 ตรงนี้ให้เลือกเป็น 9.6 กิโลไบต์ per sec นะครับ แล้วก็โอเคไป จากนั้นก็ connection test ครับ ดูว่ามันเชื่อมต่อได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้เนี่ย อย่างนี้ไม่ได้นะก็คือนี่เรายังไม่ได้เสียบปลั๊กไฟนั่นเองนะครับ
จากนั้นเนี่ยก็ให้เข้าไปกดที่ออนไลน์แล้วเลือก Write to PLC ครับ มันก็จะขึ้นหน้าให้เรากด execute ลงไปครับ ให้ติ๊กถูกให้หมดทุกอันครับ แล้วกด execute ตรงส่วนนี้เราไม่ได้ใส่คอมเมนต์เข้าไปก็เลยเด้งขึ้นมานะ เราก็กดติ๊กโอเคไป ในส่วนนี้เนี่ยเราจะติ๊กที่ออนไลน์และเลือก Monitor นะครับ เลือก Monitor All ครับ หรือกด F3 ก็ได้นะครับ มันจะแสดง ว่าตัว PLC ของเราจะทำงานลักษณะไหนอยู่ อย่างตอนนี้ก็คือ ลองกด test ปุ่มดูนะครับ ถ้าโอเคแล้วเราก็กด ปิด ตัวนี้ได้ครับ โดยทำการเลือกไปที่ออนไลน์ เลือก Monitor แล้วก็เลือก Stop Monitor All Windows ครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาลองกดปุ่ม ให้ดูนะครับ ให้เห็น เมื่อกี้คือกดแล้วแหละ ก็แสดงที่หน้าจอนั้น คราวนี้เรามาลองกดปุ่มทางฝั่งนี้ให้ดูเห็นชัดๆบ้างนะครับ ก็เห็นว่าใช้ได้ปกติแล้ว ก็ลองไปต่อไปลองรันกันดูครับ